สุดท้ายก็บ่พ้น Night market ยาดม เจ้าดัง ว่าสิบ่กินข้าวแล้ว
Получается, до конца дошли обратно.
เหมือนเดิม
สวัสดีครับดูได้ครับ อะไร
ไปดู เว้ย
И все, тебе больше не нужен теперь.
โอ้ย สบู่
Bei der Zigarette danach kannst du gleich sagen.
สวยอันนี้ Beautiful นะ
Ça, c'est bon, hein.
Beautiful Stop, stop.
Oh.
โอ้สามอันตั้ง500โคตรแพงเลย
C'est beau ça, hein?
สบู่สบู่น่ะแต่แพงสามอันตั้ง500พุ่นแพงจน50 บาทกูยังคิดยากสิซื้ออยู่ ไปแต่ละคน เดี๋ยวเบิ่งกุ้งใหญ่เขาเจ้าย่าง น่ากินไหม มังกรใหญ่ กินแล้วก็ขี้ออกซื่อๆมันจะแถวย่านนี้มันจะเป็นอาหารซีฟู้ดซะส่วนหลาย
And then those funny looking mushrooms,
โอ้ย
long stem with a little teeny head.
กุ้งมังกรใหญ่เออลูกกูย่างต่ำเนี่ย กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ ดูคนนั่งกินดิ ซีฟู้ดซะส่วนมากร้านเป็นร้านอาหารซีฟู้ด เป็นซีฟู้ด อาหารซีฟู้ดหลายที่นี่ นะ darling อาหารซีฟู้ด แต่ว่ามันไม่สด
สอบถามได้ครับพี่อันนี้เป็น
นี่ชุดอ๋อเป็นเซต 1,100
เซตนี้ 1,100เซตนี้1,500ครับ
กุ้งมังกร
ล็อบสเตอร์โลละ1,500ครับพี่ช่างขายตามน้ำหนักเลยครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ถึงโลก็มีครับ
กุ้งหางกุ้งลายเสือนี่ตัวใหญ่ใหญ่
เชิญด้านในได้นะครับคุณลุงจ๋ามีโต๊ะว่างที่อาหารไทยตามสั่งก็มีผัดไทย
ดูเขาย่างสิ ตัวใหญ่นี่ไง darling you look นี่ ตัวใหญ่ <laughs> ก็จะมีร้านบาร์ร้านที่เขานั่งกิน มีแต่อาหารซีฟู้ดหลายส่วนหลาย เป็นอาหารซี ฟู้ดส่วนมาก
Bon, mais vu que tu filmes, hein, moi j'ai pas besoin de filmer.
เยอะมันซีฟู้ด
Je fais quelques photos et puis voilà.
นั่งกินกับพี่บุ๋ม <laughs> ส่วนมากเป็นร้านซีฟู้ดส่วนทั้งนั้นเลยซีฟู้ดเนี่ยแถบนี้ทั้งแถบเลย
นี่ทานอะไรมาหรือยังคะ ว่างแวะร้านหนูบ้างสิคะราคาคนไทยค่ะ อะไรเอา เฮ้ยถ้าลายหมดเอาลายเล็กไปไว้ก็ได้นะ
หางลายเสือ ตัวใหญ่มาก
ไม่เอาลายเล็กไปไว้
ตัวใหญ่มาก
Everything alright? Yes. ขอบคุณค่ะ Have a good night. Bye bye.
กินตัวเดียวก็อิ่มแล้วนะ อันนี้ก็finish แล้วนะเนี่ยตัวนี้
Oui, hein.
ลายเสือนี่กินตัวเดียวก็อิ่ม ของจริงนี่ตัวใหญ่มาก ข้างในคนเต็มเลย ซีฟู้ดจำส่วนมาก ซีฟู้ดร้านซีฟู้ด ความคึกคักของ Night market จ้า เราจะสรุปไปแค่นี้ คลิปมันยาว สวยปะ นี่แหละแนวข่อยมาก สวยมาก
Beau ça, hein?
อืม ที่มาชอบ
Ouais.
ชอบอะไรที่มันสวยๆ งามๆ ใสๆ อย่างนี้แหละ
C'est pas une valise qu'il faudrait, c'est un camion, là.
อืมอืม
Ah, ça, un Bouddha comme ça, je vais peut-être en ramener un.
อืม
Qui, ouais, un comme ça.
<laughs> พยักหน้ากันอยู่เต็มเลยขอเราพ่อยพยักหัวไปน้ำ
Là, celui-là, deux. Ouais. Celui-là, ouais.
<laughs> สุธิมาก็ พลอยพยักหัวไปด้วย
J'en ai pas des comme ça.
ปิดวิดีโอไว้แค่นี้แหละมันเยอะนานมันนั่นโพดมันเยอะ
Ah, elle est toujours là.